สี่ สถิติที่โรดรี้ได้สร้างเอาไว้หลังคว้าบัลลงดอร์สถิติที่ หนึ่ง เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ก้าวขึ้นไปคว้ารางวัลบัลลงดอร์แต่อาจจะไม่ใช่คนสุดท้าย เพราะเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ที่ปีนี้มีคะแนนมาในอันดับที่ ห้า ก็ลงคิวจองลูกฟุตบอลทองคำนี้ไว้แล้วเช่นกัน สถิติที่ สอง เป็นนักเตะทีมชาติสเปนคนแรกในรอบ หกสิบสี่ ปี ที่คว้ารางวัลนี้ได้ ต่อจากหลุยส์ซัวเรสมิรามอนตำนานเบอร์หนึ่งของวงการลูกหนังสเปนผู้ล่วงลับที่เคยคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สถิติที่ สาม โรดรี้คือนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับคนแรกที่สามารถคว้ารางวัลนี้มาครองได้สำเร็จ สถิติที่ สี่ เป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกคนแรกในรอบ สิบหก ปี ที่คว้ารางวัลบัลลงดอร์ต่อจากคริสเตียโนโรนัลโด โคตรดาวยิงชาวโปรตุเกสที่เคยคว้ารางวัลนี้ตอนค้าแข้งอยู่กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันแปด ถ้าเห็นด้วยว่าโรดรี้ควรได้รางวัลนี้ ช่วยกดไลค์คนละไลค์ให้ผู้ชายคนนี้หน่อย